สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เราเจอกันเช้าวัน อังคารที่ 9 พฤศจิกายน 2564 นะคะ เช้านี้เมื่อเช้าตื่นมา แต่เช้าเลยนะคะ ก็ เจ้าสัวอยากออกไปข้างนอกเนาะตอนตีสองก็ตื่นให้เขาเปิดประตูออกไปให้เขา ออกไปเที่ยวเล่นเนาะตอนตีสอง อากาศเย็นค่ะลมหนาวเข้ามาแล้ว วันนี้แม่บ้านจะทำ พะโล้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมู3ชั้นที่เมื่อกี้ได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แม่บ้านทุบกระเทียมไปกระเทียมกลีบเล็กไปประมาณ10กลีบนะคะ เนี่ยค่ะแม่บ้านได้เครื่องพะโล้อันนี้มา เดี๋ยวจะลองใส่ไปเนาะหมักหมูไว้นะคะ เนี่ยเขาให้หมักหมูไว้กับผงพะโล้กับซีอิ๊วหวาน1ช้อนโต๊ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ให้หมักไว้เนาะ นี่ ก็คิดว่าจะหมักหมดซองนะคะ เพื่อนๆลองดูเนาะยี่ห้อนี้ไม่เคยใช้เลยนะ กลิ่นดีกลิ่นแรง ทุกทีจะชอบใช้ของโลโบไม่งั้นก็ไม่ได้หมักนะคะ ไม่งั้นก็จะเหมือนเดิมๆก็คือใช้ น้ำตาลเคี่ยวเอาเนาะ นะคะเพื่อนๆก็ขยำเลย ตอนนี้แม่บ้านจะยังไม่ใส่ ซีอิ๊วดำนะ เดี๋ยวไปใส่เอาในหม้อนะคะ หอมมากๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะหมักไว้สัก3ชั่วโมงเนาะ ทำมื้อเที่ยงนะคะ เราจะหมักไว้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปต้มไข่ไว้ค่ะ วันนี้ทำไข่4ฟองค่ะ เพื่อนๆทำ พะโล้แบบง่ายๆนะคะ เราผัดหมูก่อนค่ะ หมูที่เราหมักไว้3ชั่วโมงนะ หมักเครื่องพะโล้แล้วก็ มี กระเทียมนิดหน่อยค่ะ ผัดให้หอมนะเพื่อนๆนะ ให้หอมแล้วก็ให้หมูตึงๆนะคะ ได้ประมาณนี้นะ เราใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วจะตุ๋นหมูให้เปื่อยก่อนนะคะเพื่อนๆ นี้เราก็ตุ๋นหมูไปได้10นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยเนาะ ใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะเพื่อนๆ ซีอิ๊วดำนะ ไข่ค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ นิดหน่อยนะ แม่บ้านจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ1ทัพพีนะ1ทัพพีพอดีนะคะ ให้ออกหวานเค็มเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆทีนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ นี้เราก็ตุ๋นหมูไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆตอนแรกตอนที่ผัดเครื่องแม่บ้านลืมบอกว่าให้ใส่รากผักชีไปสัก 3-4 รากนะ แต่เราใส่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ทุบๆนะคะ แล้วก็ใส่ไปเนาะ ก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยเลยค่ะ ตุ๋นต่อจากเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราตุ๋นหมูไปประมาณ 45 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันอีกทีหนึ่งเนาะ ว่ารสชาติมันโอเคไหม นี่มันก็งวดไปแล้วนะคะ ถ้าใครจะใส่พริกไทยเพิ่มก็ใส่ได้เลยนะ แม่บ้านขอชิมนิดนึง หอมมากๆค่ะเพื่อนๆ รสชาติดีแล้วค่ะ ใส่ ผักชีเลยเนาะ แล้วก็ ปิดเตาเลยค่ะ ปิดแก๊สเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆทำง่ายๆนะ พะโล้แบบง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องmaebanbangkok ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
Klappa takten alla barn.